What's in my bag ครับมาดูว่าอาจารย์เจมส์ผู้ตัดสินสายอุปกรณ์ในแต่ละแมตช์เนี่ยเขาพกอะไรมาเป่าบ้าง
สวัสดีครับผมอาจารย์เจมส์ครับศิรพลชมพูผลครับหัวหน้าชุดผู้ตัดสินสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมิตริ FC สายไหม58 ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างครับที่ผมพกไปตัดสินฟุตบอลอันดับแรกครับเสื้อผ้ากางเกงถุงเท้ารองเท้านะครับแล้วก็เสื้อครับเสื้อนี้ก็จะพกไปหลายสีหลายตัวหน่อยนะครับเพราะว่าพกไปเผื่อไว้ไม่ให้ชนกับสีเสื้อผู้เล่นของทั้งสองฝ่ายต่อมาครับขาดไม่ได้เลยนาฬิกาครับอย่างน้อยๆผมพกไว้2เรือนนะครับเรือนหนึ่งไว้จับเวลาปล่อยยาวเลยและอีกเรือนหนึ่งเอาไว้หยุดไปแล้วกี่นาทีเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมนักเตะทั้ง2ทีมนะครับนั่นก็คือนกหวีดครับโดยส่วนตัวนะครับผมพกไว้ทั้งหมด3ตัวนะครับต่อมาครับไอเทมลับผู้ตัดสินครับเหรียญเสี่ยงแดนครับ ต่อมาครับใบเหลืองและใบแดงครับโดยปกตินะครับผมจะพกลงสนามเนี่ย2ชุดแล้วก็อุปกรณ์เสริมผมนะครับใบจดหมายเลขผู้เล่นนะครับในกรณีที่ทำประตูโดนใบเหลืองโดนใบแดงสเปรย์วางบอลไว้ตรงไหนตั้งกำแพงบริเวณไหนนะครับต่อมาครับเป็นอินเตอร์คอมประกอบไปด้วยตัววิทยุสื่อสารครับตัวรับสัญญาณซองใส่ตัวรับสัญญาณไมค์พร้อมกับหูฟังนะครับ 2 in 1เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้แหละครับที่ผมเอาไว้ตัดสินในแต่ละนัด
สำหรับซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับผู้ตัดสินนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับกรรมการหรือผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นการตัดสินหรืออุปกรณ์เนี่ยคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะไปถามอาจารย์เจมส์ให้